เปิดโลกเวตาล ตอน พระเจ้ายโสธนะกับนางอนุมาทินีบุตรีเศรษฐี พระเจ้าตริวิกรมเสนต้องจำพระทัยเสด็จย้อนกลับไปที่เก่าถึงต้นอโศกก็จับตัวเวตาลมาเกาะที่พระอังสาตามเดิม เมื่อเสด็จไปได้หน่อยหนึ่งเวตาลก็พูดออกมาจากย่ามที่พระราชาทรงคล้องไว้ที่พระอังสาว่า ฟังนี่แน่พระราชาเพื่อไม่ให้เกิดการเดินทางที่ไร้รสชาติ ข้ามีเรื่องสนุกจะเล่าถวายดังต่อไปนี้ มีนครแห่งหนึ่งชื่อว่า กนกนคร ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ความบาปความชั่วหาเข้าถึงไม่ ในนครแห่งนี้มีพระราชาองค์หนึ่งทรงนามว่าพระเจ้ายโสธนะ ผู้มีความแข็งแกร่งประดุจหินผาริมฝั่งทะเลที่คอยกั้นขวางไม่ให้แผ่นดินต้องถล่มทลายลง พระราชาถึงแม้จะไม่ชำนิชำนาญในการเข่นฆ่าศัตรูในดินแดนใกล้เคียง แต่ก็ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญในศิลปศาสตร์แทบทุกสาขา บรรดาไพร่ฟ้าประชากรต่างสดุดีพระองค์ว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมและเกรงกลัวต่อบาป ไม่ทรงเบียดเบียนก้าวก่ายละเมิดต่อภรรยาของผู้อื่น พระองค์มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความรัก ในพระนครของพระราชาองค์นี้มีวานิชมหาศาลอยู่คนหนึ่งมีบุตรหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานชื่อว่าอุณมาทินี ผู้ซึ่งใครก็ตามถ้าได้ยนโฉมนางก็จะพิศวงงงงวยเคลิบเคลิ้มเสียสติไปทุกราย เพราะนางนั้นงามนัก แม้พระกามเทพเองถ้าได้เห็นนางก็คงจะเผลอไผลอารมณ์หลงรูปของนางอย่างแน่นอน ต่อมานางเจริญวัยขึ้นเป็นสาวเต็มตัว พ่อค้าผู้เป็นบิดาของนางเป็นคนหัวใส และเห็นว่านางจะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อตน จึงพานางไปเฝ้าพระราชายโสธนะและกราบทูลว่า พระนฤบดีข้ามีธิดาคนหนึ่งสมควรแก่การออกเรือนแล้ว นางเปรียบประดุจดวงมุกดาของทั้งสามโลก ข้ามิอาจยกนางให้แก่ชายใดได้โดยไม่ได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบก่อน นฤเบศรบรรดามณีรัตน์ทั่วไปในแหล่งล่าล้วนเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ธิดาของข้าก็เช่นเดียวกัน เป็นมณีดวงหนึ่งในแหล่งล่านี้ ข้าจึงขอถวายนางให้แก่พระองค์ จะทรงรับไว้หรือจะทรงปฏิเสธก็สุดแต่พระวินิจฉัยของพระองค์เถิด เมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้น ก็ทรงส่งพราหมณ์คณะหนึ่งของพระองค์ออกไปตรวจดูว่า นางอุณมาทินีเป็นผู้มีบุญลักษณะของกัลยาณีครบถ้วนหรือเปล่า คณะพราหมณ์เดินทางไปถึงคฤหาสน์ของพ่อค้า ได้แลเห็นโฉมนางอุณมาทินี ผู้มียอดมงกุฎของนางงามในไตรโลกก็เกิดความคลั่งไคล้หลงไหลเหมือนคนบ้าไปชั่วขณะ ในที่สุดก็รวบรวมสติได้ก็รำพึงว่า ถ้าพระราชาของเราได้ทรงทอดพระเนตรเห็นหญิงผู้นี้แล้วไซ พระราชอาณาจักรของพระองค์คงถึงความวินาศเป็นแน่แท้ เพราะพระหฤทัยของพระองค์คงจะปั่นป่วนวุ่นวายหาความสงบไม่ได้ เมื่อเป็นดังนี้พระองค์จะปกครองแว่นแคว้นต่อไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะไม่กราบทูลพระราชาว่า หญิงนี้มีสิริอันควรแก่การยกย่องแต่อย่างใด เมื่อได้สดับถ้อยคำของคณะพราหมณ์พระราชาก็มีพระทัยเอนเอียงไปตามคำเพชรทูลนั้นโดยไม่ใยดีต่อนางอีก และโดยพระราชโองการของพระราชาอนุญาตให้นางอนุมาทินีแต่งงานกับคนอื่นได้ บิดาของนางจึงได้ให้แต่งงานกับเสนาบดีของแว่นแคว้นผู้มีชื่อว่าพลธร นางอยู่กับสามีด้วยความสุขในบ้านของนางมาช้านาน แต่นางก็ไม่วายผูกใจเจ็บพระราชาที่ไม่ใยดีต่อนาง ด้วยเหตุผลว่านางเป็นคนไม่มีสิริ นางจะต้องให้พระราชาสำนึกในวันหนึ่งให้จงได้ และเวลาก็ผ่านไป ในที่สุดสีหราชแห่งวสันตฤดูก็เข้ามาเยือน ข้าคชสารแห่งฤดูเหมันผู้มีงาอันขาวนวลคือเถามะลิเลื้อยและเป็นผู้เหยียบย่ำกอบัวให้แหลกลานด้วยงวงของมัน และในวนารันอันไพศาลนั้นแล พญาสีหราชก็เล่นสนุกระเริงตนอย่างเต็มที่ มันมีสร้อยคอยาวสวยคือลัดดามณีที่แกว่งไกวไปตามกระแสลม และมันมีอุ้งเท้าคือช่อมะม่วงอันเป็นพุ่มพวงทุกกิ่งก้านของพฤกษาในฤดูแห่งความบันเทิงเบิกบานนี้แล พระราชายโสธนะก็เสด็จมาทอดพระเนตรการฉลองฤดูในพระนครตามปกติเช่นที่กระทำมา พระองค์เสด็จทรงพระคชทานตัวประเสริฐ ทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆด้วยความเพลิดเพลินพระทัย ระหว่างที่เสด็จไปนั้นพนักงานนำเสด็จก็ตีกลองชนะเป็นสัญญาณให้ผู้คนในถนนหลบหลีกไปให้พ้นทางเสด็จ ราวกับว่าการจ้องดูพระสิริโฉมของพระองค์ย่อมนำมาซึ่งความพินาศ เมื่อนางอุณมาทินีได้ยินเสียงกลองนำเสด็จมาตามทาง นางก็รู้ว่าพระราชากำลังจะเสด็จผ่านมาทางบ้านของนาง นางจึงรีบขึ้นไปปรากฏตัวบนดาดฟ้าของคฤหาสน์ที่นางอยู่ เพื่อให้พระเจ้าแผ่นดินแลเห็น นางจ้องดูขบวนเสด็จอย่างใจจดใจจ่อด้วยความพยายาม เพราะพระราชาเคยปฏิเสธไม่ยอมรับนางในครั้งก่อน โดยอ้างว่านางไร้สิริมงคล นางรออยู่มินาน ขบวนเสด็จก็ผ่านมาถึง พระราชาทอดพระเนตรขึ้นไปบนดาดฟ้าเห็นนางอุณมาทินีก็สะดุ้งพระทัย เหมือนถูกศรชัยของกามเทพเสียบพระทัย มีความรู้สึกเหมือนถูกไฟแผดเผาให้ร้อนรุ่มมิรู้คลาย ถึงแม้ลมอ่อนแห่งฤดูวสันต์ที่โชยมาจากภูเขามลยะก็ไม่ได้ช่วยให้เย็นพระทัยขึ้นเลย ขบวนเสด็จเคลื่อนต่อไปจนรอบพระนครแล้วกลับสู่พระราชวัง พระราชาผู้ทรงหลงไหลและดื่มด่ำในรสเสน่หายังถอนตัวไม่ขึ้น เรียกมนตรีและคณะพราหมณ์เข้ามาสอบ ว่าหญิงที่อยู่บนดาดฟ้าของบ้านพ่อค้าใหญ่ คือธิดาของพ่อค้าที่เคยคิดจะนำนางมาถวายพระองค์แต่พระองค์ปฏิเสธนางไปใช่หรือไม่ด้วยเหตุที่นางไร้สิริมงคล พรรคพวกที่ถูกไต่สวน ก็ยอมรับว่าจริง พระราชาทรงพิโรธยิ่งนักสั่งให้เนรเทศคนเหล่านั้นออกจากพระราชอาณาจักรโดยทันที เมื่อเนรเทศคนต้นเหตุไปแล้วพระราชาก็เก็บพระองค์อยู่ตามลำพังเงียบๆเฝ้าคิดถึงนางผู้เป็นยอดพิสมัยทุกค่ำคืน และรำพันว่า ทำไมจิตวิญญาณของข้าจึงได้มืดทึบนักและพระจันทร์เล่าก็หายางอายไม่ พยายามที่จะขึ้นมาอวดโฉมทั้งทั้งที่นางผู้พิมลพักของข้าก็อยู่แค่นี้เอง ใครจะเปรียบกับนางผู้เป็นมิ่งขวัญของข้าได้เล่า ดำริในพระทัยเช่นนี้แล้วพระราชาผู้ถูกไฟรักเผาผลาญก็ปลีกพระองค์ห่างจากคนทั้งหลาย หลบลี้อยู่แต่เพียงองค์เดียว วันแล้ววันเล่าไม่พบใครๆแต่ในที่สุดด้วยความละอายพระทัยพระองค์ทรงเรียกมหาดเล็กคนสนิทให้เข้ามาเฝ้า ตรัสถามว่าพระองค์จะทำอย่างไรดีในสถานการณ์เช่นนี้ เสวกคนสนิทก็กราบบังคมทูลว่า ข้าแต่พระนฤบดีไฉนพระองค์ทรงวิตกเช่นนี้ ไม่เห็นมีปัญหาอะไร พระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทุกอย่างเป็นของพระองค์ เมื่อมีพระราชประสงค์ในตัวนางก็พานางเข้ามาสิพระเจ้าค่ะ นางจะขัดขืนอย่างไรได้ถ้าพระองค์มีบัญชา พระราชาทรงเป็นผู้ทรงคุณธรรม ได้ฟังคำแนะนำดังนี้เห็นผิดระบอบชอบธรรมก็ไม่อาจกระทำตามได้จึงทรงนิ่งเสีย ฝ่ายพลธรอัครเสนาบดีได้ทราบข่าวที่แพร่ออกมาดังนี้ก็ไม่มีความสบายใจ เพราะเขาเป็นผู้จงรักภักดีและยินยอมสละทุกอย่างเพื่อพระเจ้าแผ่นดินอย่างแท้จริง ก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาโดยทอดตัวเองลงแทบพระบาทและกราบทูลว่า พระนฤบดินทร์ ขอพระองค์ทรงรับนางทาสผู้นี้ไว้เถิด โดยทรงคิดเสียว่านางเป็นทาสของพระองค์มิใช่เมียของข้าเสนาบดีหรือของใครๆ และข้าขอถวายนางต่อพระองค์ด้วยความเต็มใจ โปรดทรงรับนางไว้เถิด เพราะมิฉะนั้นข้าจะสละนางให้เป็นเทพทาสีในเทวาลัย อันจะทำให้นางเป็นอิสระมิได้เป็นของชายใดโดยเฉพาะ และด้วยประการฉะนี้พระองค์จะได้ไม่ต้องทรงคิดต่อว่านางเป็นเมียของคนอื่น เมื่ออัครเสนาบดีกราบทูลวิงวอนดังนี้ พระราชาก็ทรงกล่าวตอบอย่างพิโรธว่า ข้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ข้าจะทำสิ่งที่ไร้คุณธรรมเช่นนั้นได้อย่างไร ถ้าข้าจะละทิ้งความชอบธรรมเสียแล้ว ใครเล่าจะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนอีกต่อไป และสำหรับตัวเจ้าผู้มีความจงรักภักดีต่อข้า ทำไมมายุข้าให้ทำบาปเช่นนี้ ซึ่งแน่ละมันอาจทำให้เกิดความบันเทิงสุขชั่วแล่นแต่ข้าจะมีความผิดมหันต์จะต้องชดใช้กรรมในปรโลก และถ้าเจ้ายังคิดที่จะสละเมียให้แก่ข้าอีก ข้าก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าลอยนวลต่อไปโดยไม่ถูกลงโทษ เพราะใครก็ตามที่อยู่ในฐานะอย่างข้าจะทนทานต่อความไร้ศีลธรรมได้หรือ เพราะฉะนั้น ข้าว่าความตายเท่านั้นที่สมควรแก่ข้าในภาวะเช่นนี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ที่คัดค้านไม่ให้พระราชายอมรับข้อเสนอของแม่ทัพได้เพราะทรงถือว่าเกิดเป็นผู้มีเกียรติแล้ว สู้ยอมตายเสียดีกว่าที่จะอยู่อย่างไร้เกียรติ การตัดสินพระทัยอย่างเด็ดขาดของพระราชาเช่นนี้ทำให้ทุกคนตระหนักว่าจะทูลเสนอเรื่องทำนองนี้สักเท่าใดก็จะมีผลอย่างเดียวกันคือถูกปฏิเสธ เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้ก็ไม่มีทางจะเยียวยาได้อีก พระราชาซูบผอมลงทุกวันบรรทมนิ่งอยู่บนพระที่ ถูกทรมานด้วยไฟเสน่หาอันมีความรุนแรงเผาไหม้อยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน คงเหลือแต่พระนามและพระเกียรติเท่านั้นที่จะยังคงอยู่มิได้สิ้นสูญไปตามกำลังความร้อน แต่อัครเสนาบดีพลธรผู้ซื่อสัตย์และภักดีต่อพระราชาของตน ไม่อาจปล่อยให้พระราชาต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป อันจะนำความพินาศมาสู่พระองค์ในที่สุด ดังนั้นเขาจึงเข้ากองไฟเผาตนเองจนสิ้นชีวิต ในฐานะที่เป็นจอมทัพผู้ไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือเจ้านายของตนให้รอดพ้นจากความตาย เมื่อเวตาลซึ่งนั่งอยู่บนอังสาของพระเจ้าติวิกรมเสนเล่าเรื่องนี้จบลงก็ทูลถามพระเจ้าแผ่นดินว่า โปรดทรงตัดสินด้วยเถิดราชา ในระหว่างบุคคลทั้งสองในเรื่องนี้ใครเป็นคนซื่อสัตย์ยิ่งกว่ากัน จอมพลหรือพระราชา แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะทรงตอบโปรดระลึกไว้เสมอว่า เรามีข้อตกลงกันว่าอย่างไร ข้ายังถือสัญญานั้นอยู่นะพระเจ้าค่ะ เมื่อเวตาลกล่าวดังนี้พระราชาก็ทรงนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่จะไม่ตอบปัญหาก็ทนอยู่ไม่ได้ จึงตรัสว่า ในระหว่างบุคคลทั้งสองนั้น ข้าว่าพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละซื่อสัตย์ที่สุด เมื่อเวตาลได้ฟังดังนั้นก็กล่าวต่อพระราชาเชิงตำหนิว่า ทรงเฉลยมาสิว่าเหตุใดพระองค์จึงเห็นว่าพระราชาเหนือกว่าแม่ทัพในกรณีนี้ เพราะถ้าจะพูดอย่างยุติธรรมจริงๆแล้วอัครเสนาบดีควรจะมีความซื่อสัตย์เหนือกว่า ชายผู้นี้รู้จักเสน่ห์อันลึกซึ้งของหญิงผู้เป็นภรรยาของเขาอยู่เต็มอก ในฐานะที่อยู่กินกันมาช้านาน เขารักนางเพียงไรใครๆก็รู้แต่แม้กระนั้นเขาก็ยังเสียสละโดยถวายนางให้แก่พระราชา เขารักพระองค์มากกว่าและเมื่อพระราชาสิ้นชีวิต เขาก็ยอมตายตามพระองค์โดยเข้าสู่กองไฟ แต่พระราชานั่นสิไม่ได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับนางเลย ยังปฏิเสธไม่ยอมรับนางด้วยซ้ำ ทั้งๆผู้ที่เป็นสามีต้องเสียสละอย่างสุดยอดมอบนางให้แก่พระองค์ด้วยความเต็มใจ เมื่อเวตาลกล่าววิจารณ์ดังนี้ พระเจ้าตริวิกรมเสนก็ทรงพระสวนด้วยความขบขัน และตรัสว่า เจ้าจงยอมรับความจริงในเรื่องนี้สิ ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจในเรื่องนี้สักนิด ความจริงก็คืออัครเสนาบดีผู้นั้นเป็นผู้มีสกุลรุนชาติสูงก็จริง แต่การที่เขาแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อเจ้านายเช่นนี้ ก็เป็นสิ่งแปลกหาได้ยากนักหรือ เพราะใครที่รับใช้เจ้านายเช่นนี้ก็ต้องแสดงความจงรักภักดีต่อเจ้านายของตนเป็นธรรมดา แม้จะยอมเสียสละชีวิตของตนก็ไม่เห็นแปลกอะไร มันก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว แต่ผู้ที่เป็นพระราชานั้นโดยปกติเป็นผู้ที่มีความเย่อหยิ่งยากที่ใครจะบังคับได้ มีลักษณะเหมือนช้างป่าที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อคนประเภทนี้เกิดความหมกมุ่นหลงไหลในกามสุขแล้ว สายโซ่แห่งศีลธรรมหรือคุณธรรมก็จะรั้งไว้ไม่อยู่ ต้องขาดผึงออกจากกันทันที ก็เพราะจิตใจของเขาเหล่านั้นท่วมท้นไปด้วยแรงเสน่หาเสียแล้ว และความรับผิดชอบใดๆก็ถูกชำระล้างออกไปจากใจเหมือนบุคคลเหล่านั้น ถึงแม้จะได้รับน้ำอภิเษกในพิธีแต่ก็ถูกกวาดหายไปหมด และถ้าจะเปรียบเหมือนพัดวานวิชนีที่เคยลำเพยลมอ่อนๆต่อผู้ที่คล่ำเคร่งในการศึกษาอย่างใจจดใจจ่อ ต่อพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ให้ชื่นใจอย่างละเมียดละไมก็กลายเป็นพัดที่โบกเพื่อไล่แมลงหรือยุงเท่านั้น หรือจะเปรียบอีกทีก็เหมือนฉัตรที่ใช้กำบังแสงพระอาทิตย์เท่านั้น ทั้งที่มันควรจะกางกั้นความจริงไม่ให้เป็นอันตรายมากกว่า ถึงแม้พระเจ้าแผ่นดินผู้ชนะตลอดสามโลกอย่างพระจักรพรรดินหุตผู้เกรียงไกรยังหลงเล่ห์ของพญามารทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แต่พระราชายโสธนะองค์นี้ ถึงจะมีฉัตรอันสูงใหญ่ปกทั่วพิภพ ก็หาได้ยอมตกอยู่ภายใต้เสน่ห์ของนางอุณมาทินีผู้งามละไม้แม้นพระลักษมีเทวี ว่าตามจริงพระราชานั้นถึงสภาพการจะเป็นเช่นไรก็หาได้เหยียบพระบาทลงในทางที่ผิดไม่ พระองค์สู้ยอมเสียชีวิตโดยประกาศไม่ยอมทำผิดจารีตอันเป็นหลักแห่งความประพฤติของบุคคลทุกคนสู้สละชีวิตไว้เพื่อรักษาซึ่งสัจธรรมโดยแท้ พระองค์จึงประเสริฐยิ่งกว่าอัครเสนาบดีแน่นอน เมื่อเวตาลได้ยินคำเฉลยของพระเจ้าตริวิกรมเสนดังนี้ก็ไม่ยอมเสียเวลาต่อไปแม้ชั่วอึดใจ รีบเผ่นจากพระอังสาของพระราชา หายวับไปในความมืดกลับไปสู่ที่พำนักของตนตามเดิม พระราชาก็ต้องเสด็จตามไปอย่างรวดเร็วจนถึงต้นอโศกและดึงตัวเวตาลกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่พระมหาบุรุษจะละทิ้งกิจธุระของตนไว้เพียงครึ่งครึ่งกลางกลางโดยเริ่มต้นมาแล้วอย่างยากลำบากยากเย็นแสนเข็ญหาได้ไม่ถึงจะมีอุปสรรคก็จะต้องดำเนินต่อไปจนกว่าประโยชน์จะสำเร็จ